ยังมีอีกยังมีอีกโอ้โหโคตรเยอะเลยยัดแค่
เริ่มตรงนี้แหละ
เยอะเยอะเยอะ
ที่กำลังมากำลัง reload
เยอะ
skill ultimate พร้อมใช้แล้ว ใครอยากเห็นมันบ้าง
โอ้โห ตัวไหนวะรู้แล้วรู้แล้วตัวไหน
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
แม่งเดี๋ยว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 มีกี่ตัวเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหโคตรเยอะ
โดนเป้าหมายถูกน็อกเจอศัตรู
นี่ไงเออเรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง <coughs> ไปเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าตรงนี้ใหม่ดีกว่าเอาเป็นบังกะโลแล้วกันเย้โคตรเท่โอเคเล่นกันดีกว่าเข้าโคตรไวอ่าตัวละครเอาตัวนี้ก่อนเลยครับบังกะโลไม่มีคนแย่งฮัลโหล
ฉันยังหาขีดจำกัดของตัวเองไม่พบเลย
อย่าแย่งบังกะโลนะเว้ย ขอนะตัวเนี้ยบังกะโลอ่ะขอขอเถอะ
ขอให้โชคดีสนุกเต็มที่อย่าตาย
ขอบังกะโลเยี่ยมนั่นแหละบังกะโลมาแล้วฮ่าฮ่าได้บังกะโลแล้วจ้าโอเคตัวโปรดนะครับตัวนี้เลยไปจ้าพี่สหพงษ์สหพงษ์ของเราเขาจะพาลงไหนเอ่ยดูซิอย่าลงบ่อน้ำพุก็เป็นพออ้าวไม่มีใครติดตามใครเลยเหรออ้าวงั้นแยกก็ได้โอเคอ้าวสรุปผมเป็นคนพาโดดเลยเนี่ยอ้าวโอเคระเบิดเก็บมาก่อนโอเคกระสุนโอเคลูกโม่ได้อยู่ได้อยู่ปืนอะไรวะ
ถึงเวลาแล้วไปกันเลย
ฉันไปแล้วนะมีกล่องพยาบาลตรงนี้
โอเค ลูกซองเหรอเก็บไว้ก่อนก็ได้เอา เอ อาร์ มาเยี่ยม
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ตำแหน่งของเราได้เปรียบ
อ๋อเสียงภาคภาษาไทยเหมือนทำแบบว่าทำให้เราแบบเล่นไปด้วยดูหนังไปด้วยนะทุกคน
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
เก็บมา
ฉันไปแล้วนะใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
เฮ้ยแต่ว่ามีกล็อกว่ะยังไงวะ
ฉันไปแล้วนะ
ปืนก๊อกแล้วกันปืนรัวดิชอบชอบก๊อกเนี่ยรัวสุดละมีการปะทะกันว่ะ
กำลัง reload
ไหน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 มีการยิงกันไม่มีนะโอเค
skill ultimate พร้อมแล้วยิงต่อสู้
ระเบิดควัน
กำลังยิงระเบิดควัน
โอเคตุยหลังมันตุยหลังมัน
วางฐานกระโดดแล้ว
อยู่ไหนวะโอ้โหแม่งตุยหลังนี่ว่ะตุยหลังเหรอตุยหลังเหรอ
มีคนดึงตัวเองเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
ควักควักขึ้นมา
กำลังยิงต่อสู้
เรียบร้อยรีโหลด
เป้าหมายถูกน็อกแล้ว
เอานี่ไปไอ้หนู เออหลับไป
อยู่
ยังมีอีกยังมีอีกโอ้โหโคตรเยอะเลยยัดแค่
กำลังกินลูกตะกัวทีมกำลังมากำลัง
เยอะเยอะเยอะ
reload
เยอะ
กำลัง reload
skill ultimate พร้อมใช้แล้วใครอยากเห็นมันบ้าง
โอ้โห ตัวไหนวะรู้แล้วรู้แล้วตัวไหน
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
แม่งเดี๋ยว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 มีกี่ตัวเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหโคตรเยอะ
โดนเป้าหมายถูกน็อกเจอศัตรู
นี่ไงเออเรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง โอเคเจอที
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆเวลาที่เราจะสู้แล้วกำลังยิงต่อสู้กำลังยิงต่อสู้
ยังจะใช้ skill ได้อีกนะ ล่วงไป
ยืนยันการสังหารแล้ว
เชี่ยโคตรเยอะเลยว่ะ มันนั่งย่ออะไรครับพี่
ระวังหลังเป้าจะเต็มที่
โอ้โหเยอะว่ะตรงนี้โคตรระทึก
เราอยู่ในวง safe zone แล้วตำแหน่งของเราได้เปรียบ
เดี๋ยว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 ทำไมมันเยอะจังวะ
กำลังโดนยิงศัตรูอยู่ใกล้มากๆเวลาที่เราจะสู้
กระสุนหมด
มี care
กระสุนหมดอีกแล้ว
กำลังชาร์จเกราะกำลังกินลูก
package กำลังส่งมา
เจอศัตรู
มี care package กำลังมาไปที่จุดลงสู่พื้นกันเถอะเป้าหมายหลายรายถูกน็อกแล้ว
เพื่อนเก็บแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังเข้า เออล่วงไป reload
กำลังยิงต่อสู้ฉันสังหารศัตรูแล้ว
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆสังหารเป้าหมายแล้ว
ให้ตายเหอะ ยิงระเบิดควัน
เอาไปลูกที่สอง
กำลัง reload
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ
โดนโดนก่อแตก
กำลัง
น็อกศัตรูแล้ว
น็อกเป้าหมายแล้ว
เรียบร้อย reload
ยืนยันการสังหารแล้ว
กำลัง reload มีกล่องพยาบาลตรงนี้กำลัง
เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
reload
มีกี่ตี้วะเนี่ย
กำลัง reload
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
กำลังยิงต่อสู้
เรียบร้อย ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
น็อกไปอีกรายแล้ว
ยังมีอีกยังมีอีกเก็บไปเพื่อนเก็บไป
เช็คพื้นที่ด้วย
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
เดี๋ยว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 
เล็งโดนเป้าหมาย
มันเยอะมันเยอะ
น็อกอีกรายแล้วกำลังยิงต่อสู้กำลังแจกลูกตะกัวยืนยันการสังหารมีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
แม่งเยอะมันเยอะ ล่วงไปหนึ่งโอเค หลังหินมีตัวหนึ่งจำได้
ฉันสังหารศัตรูแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้นโอ้โหเฮ้ย มันไม่ขึ้นวะ
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
กำลังปล่อยควัน
โอ้โหกิตตี้วะเนี่ยโคตรเยอะ เช็ดเข้อย่างเยอะเลย
กำลังกินลูกตะกัว
โอ้โหเฮียโคตรเยอะ
กำลัง reload
กำลัง reload มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
พบศัตรู
กำลังกำลังปล่อยระเบิดควัน
ควันควันควัน reload หิวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหิวก่อนหิวเกาะ
กำลังชาร์จเกราะอยู่
ข้างล่างก็มีโอ้โหนี่มันดงตีนนะชัด
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
จิตเข้ทำไมมันเยอะจังวะ
เป้าหมายหลายรายถูกน็อกแล้ว
ศัตรูนั่นถูกสอยร่วงแล้ว
เจอศัตรู
พวกเขายิงใส่ฉันกันเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วหลบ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 
ฉันกันเหรอกำลังโจมตีเรา
เชี่ยมันเยอะจังวะ
จะพบเป้าหมาย
กำลังโดนยิง
กำลังชาร์จเกราะเขา
โอ้ยโอ้ย
กำลัง reload กำลัง reload
มันชาร์จก็มันชาร์จก็เออล่วงไปหนึ่ง
ศัตรูบางส่วนถูกน็อกแล้ว
ฉันกำลังถูกยิง ultimate พร้อมแล้ว
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
กำลังโดนยิง
ล่วงไหมเอ้ยไม่ล่วงไม่ล่วงเก็บเก็บมันเก็บมัน
เป้าหมายหลายรายถูกน็อกแล้ว
เออล่วงไหมนั่นแหละ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ข้างหลังตัวหนึ่งเก็บก่อน
ยืนยันการสังหารแล้ว
โอเค
เราเพิ่งกำจัดทั้งทีม
โอ้ ลีเกาะลีเกาะ
กำลังชาร์จเกราะอยู่กำลังยิงต่อสู้
โอ้โหโคตรเดือดเลย
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ชาร์จอีกชาร์จอีก
มีพานท้ายตรงนี้เลเวลสาม
โอ้แม่งกี่ตัววะ โอเคเพื่อนมา
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
โคตรเยอะเลย
กำลัง reload ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่ skill ultimate พร้อมแล้ว กำลัง reload
รอบที่สอง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ควักก๊อกขึ้นมา รัวดิ
กำจัดศัตรูแล้วคุณมีฝีมือนะ
วิ่งเข้าไปในนี้ป่าวะแม่งอะ
กำลัง reload
วิ่งไปไหนแล้ววะ
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
เมื่อกี้เห็นอยู่ นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เจอศัตรู
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้
โดน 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 โดน
กำลังกินลูกตะกัวทีมกำลังมา
เอาดิ เอาดิเอาดิ
กำลังกดปุ่มดีดตัว
ปืนพกเอาดิ
กำลัง reload มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
โอ้ยโอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
โอเค โอ้โห เกือบละ อ้าวโหย โดนเพื่อนแย่ง ช่างแม่ง
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห อีกแล้ว อีกแล้วอุ้ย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 
ของฉันพร้อมแล้วกำลังโดนยิง
ลบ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 แม่งปาระเบิดมาปาระเบิดมา อู้ ดีก่อน เยอะจัด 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 ไม่ไหว ไม่ไหว
กำลังโจมตีเรา
เยอะ เยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยว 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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนี่มันดงตีนนะชัด
ฉันไป
เชี่ยโคตรหลายตี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน
เจอศัตรู
กำลังโดนด้วยได้โปรด
ใช้นี่
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
เอาไป
อาวุธหนักมาส่งแล้ว
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
เฮ้ยหลังเข้า หลังเข้า
กำลังโดนยิง
ก่อแตก ก่อแตก
ได้ได้ได้
ล่วงไหม ล่วงไหม โอ๊ย โอ๊ย
พวกนั้นเล่นฉันแล้วฉันถูกน็อก
โอ้ยล่วงชิบหาย
ฉันต้องการหมอที่นี่
เฮ้ยพวก ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว เพื่อนแม่งล่วงเลย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห แล้วเพื่อนเราอยู่นู้น
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่ พวกเขายิงใส่
ช่วยหน่อย มันไม่เห็น มันไม่เห็น
กำลังมาแล้วสหาย
โอเค thank you thank you <laughs> เราไม่ได้เปิดไมค์นะครับ
ขอบคุณคอยระวังได้ดีมาก
โอเค ขอบคุณมาก โอ้โห
กำลัง
ใช้กันใช้กัน
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน กำลังชาร์จเกราะ
เดี๋ยวเพิ่งมานะเว้ย เดี๋ยวเพิ่งมานะมึง อยู่บนหัวเราวะ
ศัตรูกำลังยิงใส่
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
กำลัง reload ฉันช่วยด้วย
โอ้ย เพื่อนล่วงว่ะ
เป้าหมายหลายรายถูกน็อกแล้ว
เออล่วงไป กว่าจะล่วงนะมึงเนี่ย ช่วยเพื่อนกัน
อดทนไว้ฉันมาช่วยคุณแล้ว
โอเค โห โคตรเดือด
ขอบคุณนะ
โอเค
พบเป้าหมาย
ไปเก็บมัน ไปเก็บมัน
กำลัง reload
ช่วยเพื่อนกัน เพื่อนตายยังวะ เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน อย่าเพิ่งตายนะ
ดูเหมือนคุณจะฝึกยิงอยู่เรื่อยๆตรงนี้
สังหารมีไฟสัญญาณเกิดใหม่นะ
โอเค เกิดใหม่ เกิดใหม่นะเพื่อนนะ
มี Phoenix Kit ตรงนี้
กำลังโดนยิงเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมาแล้ว
น็อกศัตรูแล้วใช้ตะขอเกี่ยวอยู่ฉันไปแล้วนะกำลังใช้ตะ
ล่วงไหม
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆกำลังกินลูกตะกัวกำลังแจกลูกตะกัว
เป้าหมายได้
ล่วงไหมไม่ต้องขึ้นมา
รอบที่สาม เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เชี่ยหลังเข้าอีก แล้ว โคตรเยอะเลยว่ะ
เอาไปลูกที่สอง
ต้องเป็นเพื่อนแม่งแน่เลย
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆเรากำลังโดนยิง
ล่วงไปเรียบร้อย
ฉันนี่เจ๋งจริงๆ
เกือบตาย
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
รีก่อน เดี๋ยวเพิ่งมานะมึง เก็บกระสุนมา เข้าวง เข้าวง เข้าวง
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
วงอยู่ตรงนี้พอดี นี่ไง นี่ไง เปิดเผยแล้ว เปิดเผยแล้ว อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
กำลังมีลูกตะกัวมีอีกทีมกำลังมา
ก่อแตกก่อแตก
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ก่อแตก
ตกลง
เรา
ตามไป ตามไป
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
อยู่บนเหนือ มันอยู่บน มันอยู่บนเหนือ อยู่บนเหนือบ้าเลยวะ อยู่บนหัวเรา
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
มันอยู่ที่สูงกว่า มันได้เปรียบ เราจะอ้อมไปซ้ายนะ
มี care package กำลังมาไปที่จุดลงสู่พื้นกันเถอะ
ครับ
กำลัง reload
นี่ไง
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆกำลังมีลูกตะกัว
เรียบร้อยครับผมปิดเกมฮะ <laughs> เกือบตาย โอ้โห เหลือตัวเดียวเหรอพี่ โอ้โห เป็นไง โอ้โห สุดยอดครับ มาดูกัน สิบหก คิวฮะ damage สามพัน โห หัวกะโหลกทองไปสิครับ บอกเลย <laughs> โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบไหมฮะ ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืม
ฉันถูกน็อก ต้องการหมอ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ